บริษัทเลิศเพราะสนใจโลกุตระสุญญตา ภิกขุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกเหล่านี้มีอยู่ สองจำพวกเหล่าไหนเล่า สองจำพวกคือ อุกกาจิตวินีตาปริสาโนปฏิปุจฉาวินีตานี้อย่างหนึ่ง และปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกกาจิตวินีตานี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายบริษัทชื่ออุกกาจิตวินีตาปริสาโนปฏิปุจฉาวินีตาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้คือ ภิกขุทั้งหลายในบริษัทใด เมื่อสุตตันตะทั้งหลายอันเป็นตถาคตภาษิตอันลึกซึ้งมีอัตถะอันลึกซึ้งเป็นโลกุตระประกอบด้วยเรื่องสุญญตาอันบุคคลนำมากล่าวอยู่ก็ไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่เข้าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านี้มากล่าวอยู่พวกเธอย่อมฟังด้วยดีเงี่ยหูฟัง ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และสำคัญไปว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน พวกเธอเล่าเรียนธรรมอันกวีแต่งใหม่นั้นแล้วก็ไม่สอบถามซึ่งกันและกัน ไม่ทำให้เปิดเผยแจ่มแจ้งออกมาว่า ข้อนี้พยัญชนะเป็นอย่างไรอัตถะเป็นอย่างไรดังนี้ เธอเหล่านั้นเปิดเผยสิ่งที่ยังไม่เปิดเผยไม่ได้ ไม่หงายของที่คว่ำอยู่ให้หงายขึ้นได้ ไม่บรรเทาความสงสัยในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยมีอย่างต่างๆได้ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า อุกกาจิตวินีตาปริสาโนปฏิปุจฉาวินีตา ภิกขุทั้งหลายบริษัทชื่อปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกกาจิตวินีตาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้คือ ภิกขุทั้งหลายในบริษัทใด เมื่อสุตตันตะทั้งหลายที่กวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกอันบุคคลนำมากล่าวอยู่ก็ไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่เข้าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดอันเป็นตถาคตภาษิตอันลึกซึ้ง มีอัฏฐะอันลึกซึ้ง เป็นโลกุตระ ประกอบด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านี้มากล่าวอยู่ พวกเธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมเข้าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน พวกเธอเล่าเรียนธรรมที่เป็นตถาคตภาษิตนั้นแล้ว ก็สอบถามซึ่งกันและกัน ทำให้เปิดเผยแจ่มแจ้งออกมาว่า ข้อนี้พยัญชนะเป็นอย่างไร อัฏฐะเป็นอย่างไร ดังนี้ เธอเหล่านั้นเปิดเผยสิ่งที่ยังไม่เปิดเผยได้ หงายของที่คว่ำอยู่ให้หงายขึ้นได้ บรรเทาความสงสัยในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยมีอย่างต่างๆได้ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า ปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลบริษัทสองจำพวกนั้น ภิกขุทั้งหลายบริษัทที่เลิศในบรรดาบริษัททั้งสองพวกนั้น คือบริษัทปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาแล นิพพานเพราะไม่ยึดถือธรรมที่ได้บรรลุ อานนท์ส่วนภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้นแล้ว ย่อมได้เฉพาะซึ่งอุเบกขาว่า ถ้าไม่ควรมีและไม่พึงมีแก่เรา ก็ต้องไม่มีแก่เรา สิ่งใดมีอยู่ สิ่งใดมีแล้ว เราจะละสิ่งนั้นเสียดังนี้ ภิกขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งอุเบกขานั้น เมื่อไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งอุเบกขานั้น วิญญาณของเธอก็ไม่เป็นธรรมชาติอาศัยซึ่งอุเบกขานั้น ไม่มีอุเบกขานั้นเป็นอุปทาน อานนท์ ภิกขุผู้ไม่มีอุปทานย่อมปรินิพพานแล ปรินิพพานในทิฏฐธรรมด้วยการตัดอกุศลมูล ภิกขุทั้งหลาย กุศลมูลสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างเหล่าไหนเล่า สามอย่างคือ อโลภะเป็นกุศลมูล อโทสะเป็นกุศลมูล อโมหะเป็นกุศลมูล ภิกขุทั้งหลาย แม้อโลภะนั้นก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่โลภแล้วประกอบกรรมใดทางกาย ทางวาจา ทางใจ แม้กรรมนั้นก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่โลภ ไม่ถูกความโลภครอบงำ มีจิตอันความโลภไม่กลุ่มรุมแล้ว ไม่ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น โดยที่ไม่ควรจะมี ด้วยการฆ่าบ้าง ด้วยการจองจำบ้าง ด้วยการให้เสื่อมเสียบ้าง ด้วยการติเตียนบ้าง ด้วยการขับไล่บ้าง โดยการถือว่าเรามีกำลังเหนือกว่าดังนี้ แม้กรรมนี้ก็เป็นกุศล กุศลธรรมเป็นอเนกที่เกิดจากความไม่โลภ มีความไม่โลภเป็นเหตุ มีความไม่โลภเป็นสมุทัย มีความไม่โลภเป็นปัจจัยเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย แม้อโทสะนั้นก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่โกรธแล้วประกอบกรรมใดทางกาย ทางวาจา ทางใจ แม้กรรมนั้นก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่โกรธ ไม่ถูกความโกรธครอบงำ มีจิตอันความโกรธไม่กลุ่มรุมแล้ว ไม่ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นโดยที่ไม่ควรจะมี ด้วยการฆ่าบ้าง ด้วยการจองจำบ้าง ด้วยการให้เสื่อมเสียบ้าง ด้วยการติเตียนบ้าง ด้วยการขับไล่บ้าง โดยการถือว่าเรามีกำลังเหนือกว่าดังนี้ แม้กรรมนี้ก็เป็นกุศล กุศลธรรมเป็นอเนกที่เกิดจากความไม่โกรธ มีความไม่โกรธเป็นเหตุ มีความไม่โกรธเป็นสมุทัย มีความไม่โกรธเป็นปัจจัยเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย แม้อโมหะนั้นก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่หลงแล้วประกอบกรรมใดทางกาย ทางวาจา ทางใจ แม้กรรมนั้นก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่หลง ไม่ถูกความหลงครอบงำ มีจิตอันความหลงไม่กลุ่มรุมแล้ว ไม่ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นโดยที่ไม่ควรจะมี ด้วยการฆ่าบ้าง ด้วยการจองจำบ้าง ด้วยการให้เสื่อมเสียบ้าง ด้วยการติเตียนบ้าง ด้วยการขับไล่บ้าง โดยการถือว่าเรามีกำลังเหนือกว่าดังนี้ แม้กรรมนี้ก็เป็นกุศล กุศลธรรมเป็นอเนกที่เกิดจากความไม่หลง มีความไม่หลงเป็นเหตุ มีความไม่หลงเป็นสมุทัย มีความไม่หลงเป็นปัจจัยเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลชนิดนี้นั้นควรถูกเรียกว่าเป็นกาลวาทีบ้าง ภูตวาทีบ้าง อัตถวาทีบ้าง ธรรมวาทีบ้าง วินยวาทีบ้าง เพราะเหตุไรจึงควรถูกเรียกอย่างนั้น เพราะเหตุว่า บุคคลนี้ไม่ทำความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นโดยที่ไม่ควรจะมี ด้วยการฆ่าบ้าง ด้วยการจองจำบ้าง ด้วยการให้เสื่อมเสียบ้าง ด้วยการติเตียนบ้าง ด้วยการขับไล่บ้าง โดยการถือว่าเรามีกำลังเหนือกว่าดังนี้ และเมื่อเขาถูกกล่าวหาอยู่ด้วยเรื่องที่เป็นจริง ก็ยอมรับไม่บิดพลิ้ว เมื่อถูกกล่าวหาอยู่ด้วยเรื่องที่ไม่เป็นจริง ก็พยายามที่จะทำให้แจ้งชัดออกมาว่า นั่นไม่ตรง นั่นไม่จริง อย่างนี้อย่างนี้ เพราะเหตุนั้นบุคคลนี้จึงควรถูกเรียกว่าเป็นกาลวาทีบ้าง ภูตวาทีบ้าง อัตถวาทีบ้าง ธรรมวาทีบ้าง วินยวาทีบ้าง ภิกขุทั้งหลาย อกุศลธรรมอันลามกซึ่งเกิดแต่ความโลภ อันบุคคลนี้ละขาดแล้ว โดยกระทำให้เหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วน ถึงความไม่มีไม่เป็น มีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดา เขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความลำบาก ไม่มีความคับแค้น ความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนี้เทียว ย่อมปรินิพพานในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลาย อกุศลธรรมอันลามก ซึ่งเกิดแต่ความโกรธ อันบุคคลนี้ละขาดแล้ว โดยกระทำให้เหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วน ถึงความไม่มีไม่เป็น มีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดา เขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความลำบาก ไม่มีความคับแค้น ความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนี้เทียว ย่อมปรินิพพานในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลาย อกุศลธรรมอันลามก ซึ่งเกิดแต่ความหลง อันบุคคลนี้ละขาดแล้ว โดยกระทำให้เหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วน ถึงความไม่มีไม่เป็น มีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดา เขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความลำบาก ไม่มีความคับแค้น ความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนี้เทียว ย่อมปรินิพพานในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆ เช่นต้นสาละ ต้นทวะ หรือต้นผันธนะก็ดี ถูกเครือเถามาลุวาสามชนิดขึ้นคลุมแล้ว รึงรัดแล้ว ลำดับนั้นบุรุษถือเอาจอบและตะกร้ามาแล้ว ตัดเครือเถามาลุวานั้นที่โคน ครั้นตัดที่โคนแล้วก็ขุดเสาะ ครั้นขุดเสาะแล้วก็รื้อขึ้นซึ่งรากทั้งหลาย แม้ที่สุดเพียงเท่าก้านแฝก บุรุษนั้นตัดเครือเถามาลุวานั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ครั้นตัดดังนั้นแล้วก็ผ่า ครั้นผ่าแล้วก็กระทำให้เป็นซิกซีก ครั้นทำให้เป็นซิกซีกแล้วก็ผึ่งให้แห้งในลมและแดด ครั้นผึ่งให้แห้งแล้วก็เผาด้วยไฟ ครั้นเผาแล้วก็ทำให้เป็นขี้เถ้า ครั้นทำให้เป็นขี้เถ้าแล้วก็โปรยไปตามลมอันพัดจัด หรือให้ลอยไปในกระแสน้ำอันเชี่ยว ภิกขุทั้งหลาย เครือเถามาลุวาเหล่านั้นมีรากอันถอนขึ้นแล้ว ถูกกระทำให้เป็นเหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วน ถึงความไม่มีไม่เป็น ไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดา ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน อกุศลธรรมอันลามก ซึ่งเกิดแต่ความโลภ อันบุคคลนี้ละขาดแล้ว กระทำให้เหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วน ถึงความไม่มีไม่เป็น มีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดา เขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความลำบาก ไม่มีความคับแค้น ความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนี้เทียว ย่อมปรินิพพานในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน อกุศลธรรมอันลามก ซึ่งเกิดแต่ความโกรธ อันบุคคลนี้ละขาดแล้ว กระทำให้เหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วน ถึงความไม่มีไม่เป็น มีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดา เขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความลำบาก ไม่มีความคับแค้น ความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนี้เทียว ย่อมปรินิพพานในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน อกุศลธรรมอันลามก ซึ่งเกิดแต่ความหลง อันบุคคลนี้ละขาดแล้ว กระทำให้เหมือนต้นตาลมีขั้วยอดอันด้วน ถึงความไม่มีไม่เป็น มีอันไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดา เขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความลำบาก ไม่มีความคับแค้น ความเร่าร้อนในทิฏฐธรรมนี้เทียว ย่อมปรินิพพานในทิฏฐธรรมนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลกุศลมูลสามอย่าง ปรินิพพานเฉพาะตน ผลแห่งการถอนความมั่นหมายในธรรมทั้งปวง โดยความหมายสี่สถาน ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟัง จงทำในใจให้ดี เราจะกล่าว ปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ ไม่มั่นหมายซึ่งจักขุ ไม่มั่นหมายในจักขุ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักขุ ไม่มั่นหมายจักขุว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายรูปทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายในจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายจักขุวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายในจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายจักขุสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งโสตะ ไม่มั่นหมายในโสตะ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นโสตะ ไม่มั่นหมายโสตะว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเสียงทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในเสียงทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเสียงทั้งหลาย ไม่มั่นหมายเสียงทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งโสตวิญญาณ ไม่มั่นหมายในโสตวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นโสตวิญญาณ ไม่มั่นหมายโสตวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งโสตสัมผัส ไม่มั่นหมายในโสตสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นโสตสัมผัส ไม่มั่นหมายโสตสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งฆานะ ไม่มั่นหมายในฆานะ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นฆานะ ไม่มั่นหมายฆานะว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งกลิ่นทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในกลิ่นทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นกลิ่นทั้งหลาย ไม่มั่นหมายกลิ่นทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งฆานวิญญาณ ไม่มั่นหมายในฆานวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นฆานวิญญาณ ไม่มั่นหมายฆานวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งฆานสัมผัส ไม่มั่นหมายในฆานสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นฆานสัมผัส ไม่มั่นหมายฆานสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากฆานสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม เป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งชิวหา ไม่มั่นหมายในชิวหา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นชิวหา ไม่มั่นหมายชิวหาว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งรสทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในรสทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นรสทั้งหลาย ไม่มั่นหมายรสทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งชิวหาวิญญาณ ไม่มั่นหมายในชิวหาวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นชิวหาวิญญาณ ไม่มั่นหมายชิวหาวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งชิวหาสัมผัส ไม่มั่นหมายในชิวหาสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นชิวหาสัมผัส ไม่มั่นหมายชิวหาสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งกายะ ไม่มั่นหมายในกายะ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นกายะ ไม่มั่นหมายกายะว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในโผฏฐัพพะทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นโผฏฐัพพะทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโผฏฐัพพะทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งกายวิญญาณ ไม่มั่นหมายในกายวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นกายวิญญาณ ไม่มั่นหมายกายวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งกายสัมผัส ไม่มั่นหมายในกายสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นกายสัมผัส ไม่มั่นหมายกายสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากกายสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งมนะ ไม่มั่นหมายในมนะ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นมนะ ไม่มั่นหมายมนะว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งธรรมทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในธรรมทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นธรรมทั้งหลาย ไม่มั่นหมายธรรมทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งมโนวิญญาณ ไม่มั่นหมายในมโนวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นมโนวิญญาณ ไม่มั่นหมายมโนวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งมโนสัมผัส ไม่มั่นหมายในมโนสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นมโนสัมผัส ไม่มั่นหมายมโนสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากมโนสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายโดยความเป็นสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายสิ่งทั้งปวงว่าของเรา ภิกขุนั้นเมื่อไม่มั่นหมายอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ถือมั่นสิ่งใดๆในโลก เมื่อไม่ถือมั่นก็ไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งก็ปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ก็ภิกขุย่อมมั่นหมายซึ่งสิ่งใด มั่นหมายในสิ่งใด มั่นหมายโดยความเป็นสิ่งใด มั่นหมายสิ่งใดว่าของเรา สิ่งที่เขามั่นหมายนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่นจากที่เขามั่นหมายนั้น สัตว์โลกผู้คล้องอยู่ในภพ เพลิดเพลินอยู่ในภพนั่นแหละ จักเป็นผู้มีความเป็นโดยประการอื่น ภิกขุทั้งหลาย ขันธ์ธาตุอายตนะมีอยู่มีประมาณเท่าใด ภิกขุย่อมไม่มั่นหมายแม้ซึ่งขันธ์ธาตุอายตนะนั้น ไม่มั่นหมายในขันธ์ธาตุอายตนะนั้น ไม่มั่นหมายแม้โดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะนั้น ไม่มั่นหมายขันธ์ธาตุอายตนะนั้นว่าของเรา ภิกขุนั้นเมื่อไม่มั่นหมายอยู่อย่างนี้ก็ไม่ถือมั่นสิ่งใดๆในโลก เมื่อไม่ถือมั่นก็ไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งก็ปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้แลคือปฏิปทาเป็นเครื่องสะดวกแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงนั้น